สวัสดีครับผมจากไทยหินเจียนะครับ จากสาขาฉะเชิงเทราครับผม วันนี้ผมมีสินค้ามาเสนอครับ ผมเป็น สว่านมือนะครับ ผมแบบแบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องใช้กับไฟฟ้านะครับ ข้างล่างครับผม จะใช้ในการ ชาร์จแบต ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถเอาไปเสียบชาร์จได้นะครับสายชาร์จเขาจะแถมมาให้ราคาไม่แพงครับผม1,000 กว่าบาทครับตัวนี้ วันนี้นะครับ เราก็จะมีสินค้ามานำเสนอ ในการใช้กับสว่านมือครับ จะเป็นพวก ใบเลื่อยมินินะครับผม มีตั้งแต่ขนาด 22 มิล นะครับ ขนาด 22 มิล แล้วก็ขนาด 44 มิล ขนาด 35 มิลนะครับ มีหลายขนาดครับผม สามารถเข้ามาเลือกดูเลือกซื้อได้เลย แล้วก็พวก ใบเลื่อยมินินะครับ จะมีก้านจับอย่างนี้นะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกได้ ถอดออกนะครับ แล้วก็เอา ใบเลื่อยครับ เข้าไป แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ ผม ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ถ้าเราประกอบเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม แล้วก็สามารถใส่กับสว่านได้เลยนะครับ ก็เอาลงในรูสว่านได้เลยครับ แล้วก็ ทำการขันให้แน่นครับผม ตัวนี้ การใช้สว่านครับผมมันจะมีตัวล็อกนะครับ หมุนไปหน้าแล้วหมุนถอยหลังนะครับ ตัวนี้ปรับได้เลย นี่ครับ นี่ก็ทำการหมุนเรียบร้อยครับผม แล้วก็ไปดูรีวิวผลงานเลยครับ แล้วก็หมุน สายไฟปกตินะครับ